ครับ
ครับก้องธรณีครับผมน้องชาย
ครับผมสวัสดีครับ
พูดถึงความพร้อมครับเลยไม่กี่วันแล้วครับตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ก็เต็มร้อยครับ
อืม
ครับผม
คือไฟต์นี้เนี่ยหลังจากที่เราพลาดจากการทำน้ำหนักในไฟต์ที่แล้วย้อนกลับไปนิดนึงเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับน้องชาย
ก็พลาดนิดหน่อยครับ กินน้ำน้อยครับ ผม
อืม
ใช่ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าครั้งแรกของเราที่มาทำน้ำหนักในวันใหญ่ด้วย
ครับครับผม
ต่างจากที่เราต่อยวันลุมพินีเยอะไหมฮะในการทำน้ำหนักของทางวันใหญ่
ต่างเยอะครับ
อืมมันมันต่างแบบไหนอย่างไรบ้างอะลองอธิบายให้แฟนๆได้พอเข้าใจสักนิดนึง
ก็ ตรวจค่าน้ำที่ลุมพินีก็ละเอียดอยู่ครับแต่ที่นี่ละเอียดกว่าครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วพอหลังจากที่เราชั่งตอนนั้นคือแบบทำสุดๆแล้วมันสุดท้ายคือเรื่องของค่าน้ำไม่ผ่านแต่น้ำหนักเราทำได้ถูกไหมครับ
ครับผม
อืมแล้วจากไฟนั้นนี่ความรู้สึกแบบเฟลมาก
ก็เฟลครับแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไข
ไม่ได้ต่อย
ครับผม ปรับปรุงแก้ไขมาครับ
หลังจากที่ไฟนั้นที่เราแบบว่าเหมือนกับไม่ได้ต่อยละแล้วมีการพักไหมหรือว่าซ้อมต่อเนื่องเลย
ก็มีพัก พักไว้หาลูกครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็กลับมาซ้อมต่อครับ
ต่อเลยแล้วเป็นไงบ้างครับพอกลับมาในครั้งนี้เรื่องการทำน้ำหนักเตรียมตัวมาเป็นไงบ้าง
ก็เตรียมตัวมาเต็มร้อยครับ
แล้วก็มั่นใจเชื่อว่าไม่น่าจะทำให้แฟนผิดหวังแล้วครั้งนี้
ก็มั่นใจครับ ผมพยายามทำหน้าที่ให้ดีครับ แล้วก็ไฟต์นี้ก็พยายามปิดเกมครับ
อืม
พยายามเป็นมวยไฟเตอร์ ให้ให้ทุกคนดูแน่นอนครับ
เรียกว่าพอมันมีจังหวะที่ได้เตรียมตัวมากขึ้นความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นด้วย
ครับผม
นะฮะแล้วพอหลังจากที่ครั้งก่อนนะที่เราพลาดแล้วครั้งนี้เนี่ยการทำหนักเราลดมาประมาณกี่โลน้องชาย
ก็ลดประมาณหกโล
อืม
ครับผม ก็พยายามกินน้ำครับ
หกโล
ก็ไฟต์ที่แล้วผมกินน้ำน้อย ไฟต์นี้ผมก็พยายามกินน้ำให้เยอะขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ถึงณตอนนี้อีกประมาณสามวันที่เกินเกินอยู่ตอนนี้ประมาณกี่โล
เกินเกินอยู่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงโลครับตอนนี้ครับผม
โอ้ เรียกว่ามาค่อนข้าง safe เลยครั้งนี้
ครับผม
ทีนี้ที่แบบว่าเหยียบตาชั่งปุ๊บก็คือสบายใจได้เลย
ครับผม
นะฮะก็ความมั่นใจจากครั้งก่อนกับครั้งนี้มันต่างจากเดิมมากไหมฮะ
มากเลยครับ ก็ไฟต์ผ่านแน่นอนครับ ทีเทคเดียวผ่านแน่นอนครับ
เรื่องน้ำหนักมั่นใจผ่านและเรื่องเกมบนเวที
ขั้น เกมบนเวทีก็ ผมต้องเป็นฝ่ายเดินทำแน่ผมพยายามเดินทำครับ ไฟต์นี้ พยายาม
อืม
ปิดเกมครับ
โอ้เลยได้ว่าไฟนี้ยังคงได้พี่เติ้ลมา train เรื่องหมัดเหมือนเดิม
เปล่าครับมีเทรนเนอร์ในค่ายครับ
อ๋อ อ๋อมีเทรนเนอร์มาเพิ่มเสริมอีกจากเดิมที่ที่ที่ได้เทคนิคพื้นฐานจากพี่เติ้ลมาแล้วก็มีเทรนเนอร์มาเสริมเพิ่มด้วย
ครับ ครับผม
อืมเรียกว่าโอ้วันนี้หุ่นเราจากเดิมนี่ปึกขึ้นเยอะเลยนะ
ครับผมมี
แล้วสามห้าเป็นไงบ้างนี่ยังเป็นสบายน้ำหนักสบายๆอยู่ไหม
สบายๆครับ ก็มีวิทย์
วิทยาการกีฬา
เข้ามาช่วยครับ
เชื่อได้เยอะจากจากที่เราต่อยห้ายกพอมาต่อยวันแล้วแบบ
มา
มีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยมันมันเยอะไหมฮะ
ใช่ครับ เยอะขึ้นครับ
ในการเปลี่ยนแปลง
ในการเปลี่ยนแปลงก็เยอะขึ้นมากครับ ทำแบบให้การออกการออกอาวุธได้หนักหน่วงขึ้น
อืม อืม ก็เรียกได้ว่าแบบแฟนๆนะน่าจะได้เห็นเวอร์ชันใหม่ของก้องธรณีเป็นไฟแรกด้วย
ครับผม
หลังจากที่ได้เซ็นสัญญาแล้วมาต่อยในส่วนตัววันใหญ่เรื่องของเวลาไม่น่าจะมีปัญหาเนาะต่อยเช้าต่อยเย็นก็แล้วมันมีการเปลี่ยนเวลาซ้อมไหมครับพอเรามาต่อยเช้าเราซ้อมยังไงบ้าง
ครับผม ก็ซ้อม ซ้อมเช้าครับ ก็ซ้อมปกติครับ ซ้อมเหมือนซ้อมทั่วไปครับ แต่ก็เน้นเช้าครับ
ในความรู้สึกเราเราคิดว่าการต่อยเช้ากับต่อยเย็นกลางคืนเนี่ยเราคิดว่าเรา
ผมว่าก็ไม่
มันต่างกันไหม
ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ
ไม่ต่างเลย
ครับผม
แค่เปลี่ยนแล้วก็การซ้อมอะไรต่างๆคือปรับต่างๆมันก็น่าจะลงตัวได้คราวนี้
ครับผม ครับ
ไปวิเคราะห์ถึงคู่ชกเราทาเกียร์คาริลอฟครั้งก่อนเขาก็น้ำหนักไม่ผ่านมันแล้วแล้วไฟได้ได้เจอเขาบ้างหรือยังครับ
ยังครับ ยังไม่เจอครับ
ยังเลยก็ภาวนาเนาะให้เขาทำน้ำหนักได้
ครับ ครับผม
แล้วคิดว่าทาเกียร์เนี่ยมีเป็นนักชกที่อาวุธน่ากลัวตรงไหนบ้างครับ
ก็ทาเกียเป็นอาวุธ เอยเป็นนักมวยที่อาวุธน่ากลัว มีหมัดครับ หมัด หมัด แล้วก็ footwork การเข้าออกเร็วนี่แหละครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นนักชกที่
อันตรายคนหนึ่ง
เคย สร้างรอยเจ็บช้ำให้กับเพื่อนร่วมค่ายอย่างทางด้านยอดเลฮิสมาแล้วด้วย
ใช่ครับใช่
แล้วก็หลายๆคนที่เราได้เห็นเราก็ศึกษามาเรียกว่าทำการบ้านเต็มที่
ครับผม
นะครับผมคิดว่ารูปเกมน้องชายพอไฟนั้นหยุดไปแล้วพอการเตรียมตัวมันเพิ่มขึ้นมันอาจจะถึงแบบดูเดือดถึงขั้นมีนับมีน็อกเกิดขึ้นไหมไฟนี้
ก็หวังว่าอาจจะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าก็อยากได้โบนัสด้วยครับ
อืมเห็นเลยว่ามาบอกว่ามันจะมีการจัดจัดงาน
ครับผม
happy birthday ไม่ได้ย้อนหลังด้วย
ครับผม
ให้กับ
ลูกครับ
ลูกชายกี่ขวบแล้วครับตอนนี้ตัวเล็ก
ก็สองขวบหนึ่งเดือนครับ
อ๋อกำลังซนเลยนะฮะ
ครับผม
ก็อ่ะก้องธรณีก็ใกล้ที่จะถึงวันชกแล้วน้องชาย
ครับผม
นะครับผมอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆเชิญชวนยังไงบ้างครับ
ก็ฝากถึงแฟนมวยครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับ วัน
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้าครับ วันเสาร์ครับ ติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเชียร์นักมวยไทยทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าดูทางเข้ามาดู
อืม
ที่สนามไม่ได้ก็เปิดทางช่องเจ็ด เอช ดี ดูนะครับ ก็ขอบคุณครับ
อืม โอเคครับน้องชายขอให้โชคดีแล้วก็ได้โบนัสไปจัดวันเกิดให้ลูกชายครับผม
ครับผม ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับก้องธรณีครับ